เฮ้ยพี่เบงเก็บกระเป๋าให้หน่อยถ่ายหน้า
เอา
ไปพี่เบียร์เดินเข้าไปถาม
ดูแลหน่อยกูลง YouTube แน่ มึงจะเอาโหยเหี้ยไหม
ถ่ายตัดมาเลยมานี่มานี่
เฮ้ย
เลยถ่าย
เฮ้ยมาก่อน
ถ่ายยัง5 4 3 2
เฮ้ยพี่ถ่ายเซเว่นก่อนแล้วค่อยถ่ายตัดพี่ไปเลยไปเลย
ถ่ายแล้วเหรอ
พนักงานเซเว่นอยู่ไหนครับ
เขาบอกพักเครื่องนี้อ่ะ
มาพี่เขาจะซื้อครับ
คือเหี้ยอะไร
ถามพี่เขา
ถามเขาดิถามเขาเลย
ถามเหี้ยอะไรกูไม่ได้ถามเลย
ไปถามก่อนว่าผมเมาไหม
มึงมาเองอ่ะ
โอเคครับโอเคครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเราเอามาสักนคร
อมตะนครนะครับ
ผมก็สักกลินดาวไลน์ครับ
วันนี้ ผมหนุมานทะยานฟ้านะครับ วันนี้จะพาเด็กมาดูลูกกอกนะฮะวันนี้
สวัสดีครับ
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรผมชื่ออะไร
ผมเบิร์ดสโมโฮครับ
น้องละโมสามจบท่องเสร็จแล้วบอกกู
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อย่าขัดดิเอาใหม่อย่าขัดเอาอีกทีนึงอย่าขัด
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ตดดังซิมเลย
นี่จะเป็นการที่
เห็นป่ะ
ดูลูกกอกกันนะฮะ
ดูลูกกอกนะครับอ่ะตรงไฟยัง
เฮ้ยมึงไม่โดนตาแล้วพี่เบียร์
ตรงไฟยังอ่ะ
ตรงเลยครับ
เห็นป่ะเห็นป่ะ
วิ่งอยู่เปล่า
มันเป็นอะไรที่
มันวิ่งอยู่ป่ะ
มึงหมุนเฮียอะไรเยอะแยะชิบหายเขา
หมุนได้ไหมหน่อยเพิ่ง
พี่ให้มันหมุนเองเลย
อ่ะหมุนเองก็ได้อ่ะ
จับเองหมุนเองเลยเออ
ตอนนี้ใช้เบียร์ลี
จับใกล้ๆตา
สุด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 
โอนะ
สุดๆดิเออ
ใช้เบียร์ลีโอ
แรงๆกดไปแรงๆมันไม่เห็น
หันมอง
เห็นเปล่า
ให้มันตรงไฟตรงไฟอ่ะ
เฮ้ยเฮีย
เห็นป่ะ
เฮ้ยพึ่ง
เห็น
เฮ้ยข้างนี้ก่อนเดี๋ยวดูข้างนี้อีกครั้งนึง
มึงเห็นอะไรของมึง
ผมเห็นพี่
คันนี้ก่อน
อีกครั้ง
ข้างไหนเห็นข้างไหนเห็นครับตอนนี้
ไม่ใจกดแรงๆกดเหมือนเดิม
โอ้โหตอนนี้ครับเราต้องใช้พิจารณาในการรับชมนะครับตอนนี้
ตอน
ใช้วิริยะญาณนะครับ
นี้
น้องเบิร์ดใช่ไหมฮะน้องเบิร์ดนี่เห็นไปเรียบร้อยแล้วครับในข้างตาข้าง
ดูตรงไฟดวงไฟด้วยมันจะใกล้
เห็นกูไม่รู้เห็นเพราะ
ซ้ายนะฮะ
ข้างนี้ไม่เห็นพี่ข้างนี้เห็น
อะไรนะฮะ
ไหนวะมึง
ผมเห็นจริง
ต้องดูสองข้างต้องเห็นสองข้าง
กูจับให้ จับให้
ดูดิดู
เห็นป่ะ
ตรงไฟตรงไฟเปล่า
ลงไปป่ะ
ตรง
โอเคโอเคโอเคไม่เห็นจริง
ตรงปะ ตรงไฟปะ
มึง
ผมไม่เห็นข้างนี้
เห็นข้างไหนมึงบอกดิ
ข้างนี้
มึงรู้สึกแบบไหนเมื่อกี้มึงเห็นอะ
รู้สึกไง มันวิ่งปะ
มันวิ่งไง
รายการคนอวดหมี
ขนลุกปะ ดูขนดิโชว์ขนดิ
ไหนดูดิ
โอ้ยเฮียขนลุกจริงๆไหมเฮีย
โอ้ย ขนลุกว่ะ
มันวิ่งไงเมื่อกี้ในขวดมันวิ่งไง
เอาตอบได้ตอบไหมให้มันตอบดิ
มี
ไม่ตอบไม่ตอบตอบเขาเป็นตรงไง
ตอบ
ผมเห็นคนครับ
เป็นยังไงคนแบบไหนมีขาป่ะ
ไม่ผมเห็นครึ่งตัวผมเห็นเนี่ยส่วนเนี้ย
ไอ้ฮาร์ดนะไอ้ฮาร์ด
โกหกพวกกูอ่ะมึง
ตอนนี้ฮาร์ดได้
จริงๆพี่ผมเห็น
ห้ามหน่อยห้ามโกหกอ่ะ
โอเคโอเค
เฮ้ยน้องเขาเล่าให้ฟังอยู่
โอเค
ผมเห็นแค่ครึ่งนี้
โอเค
โอเค
เฮ้ย
แสดงว่าเห็น
โอเคไงก็บอกครับออกผู้ชมไปว่าผมเห็นจริงครับ
วันนี้ ผมได้มาลอง
ผมไม่ได้เตรียมกันมาก่อนครับ
ผมไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยครับ ผม เห็นจริงครับ
โอเคป่ะ
โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
วันนี้นะครับเราจะมีคนมาท้าดูลูกกอกอีกหนึ่งคนนะฮะวันนี้
ก็คือ
อ่านหลังอ่าน
หลังอ่าน FV
โอเคมาแล
เย้ตบมือห้น่อยตบมือหน่อย
ว ชาวล็อกนะ เป็นชาวล็อกนะฮะ
บอกไอ้เหี้ยกูดูลูกกอกมันเป็นยังไงว่าลูกกอกอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเรามานั่งสวดมนต์ก่อนขอขมาเขาก่อน
โอ้โหหวาดเสียวมากเลยฮะหวาดเสียว
อะไรเนี่ยนี่มันหนังสยองขวัญหรือเปล่าเนี่ย
จิตใจยังไม่อยู่กับเนื้อกับตัวครับตอนนี้
เฮ้ย มายืน มึงมายืนตรงแฟดยืนตรงแฟ
แฟดอะไร
ดเนี่ยข้างบนเนี่ย
เฮ้ยมาพอแล้ว
ไปยืนตรงไหน
ตรงนี้ ตรงนี้มึงยืนตรงนี้
อย่างงี้
โอ้โหตอนนี้เรา
ให้ดูเฉย
โอ้ชุลมุนครับชุลมุนชุลมุน
กระสับกระส่ายครับตอนนี้
มึงจับ
หลังอาร์ทีวีเราอยากดูมากครับตอนนี้
เอาด้าน
ให้กูมองแฟดไง
มองโน้น
เอาไว้
แฟดกล้องก็ได้เนี่ย
ไม่ใช่ไหมฮะเอาตรงโน้น
เอาตรงเนี้ยเอาให้โดนแฟดไปตรงสูงๆไงฮะ
ไหน
ตรงรูเนี้ยให้โดนแฟดอ่ะมึงก็ต้องตรงตามึงกดเข้าไปตรงตามึง เงี้ยแล้วหมุน
ดูหมุน
ตอนนี้เรา
ทวนเข็ม
หมุน
ไปทำ
นาฬิกา
ยังไงวะ
ดูนะครับการจะดู
ก็หมุน
หมุนไปทางเนี้ยนะ
ลูกกอก
หมุน
เราไป
แรงๆอ่ะ
เอามันไม่โดนแฟดอะ
ทำการ
ไอ้ดูให้มันตรงให้มันตรง
เอาให้แฟนไหน
ใบไม้มันบัง
เป็นไรใบไม้บังได้หมุนแรงๆ
หมุน
แรงๆเลยเหรอ
เห็นไหมดูจ้องตรงแฟด
พอแล้วแรงเกิน
เฮ้ยใจนึกถึงพระพุทธธรรมมาส่งด้วยเดี๋ยวมันจะนี้นะฮะ
เจ็บระวังเจ็บหน่อยพระพุทธกึดใจนึกถึงไว้
เห็นปะ
ไม่เห็นว่ะ
พอแล้ว มาเราเปลี่ยนข้างนี้ไม่เห็นนะเปลี่ยนข้างทางนี้
มันโดนแฟดไปเนี่ย
ให้โดนให้โดนต้องรู้อะ
เอาให้โดน
โดนละ
หมุนไปหมุนไป
หมุนทางเนี้ย
หมุน
ค่อยๆค่อยๆ
จนกว่ามันจะเห็นนะ
เห็นป่ะ
ไม่เห็นว่ะ
ช้าๆหน่อยก็ได้
นับ1 ถึง 10 1 2
ลึกๆช้าๆลึกๆช้าๆดิ
3 4
มันไม่โดนแฟด
5 6
หมุน
7 8 9 10 เห็นปะ
เฮ้ยใครจุดอะไรวะน่ะ
ไหนคือลูกกอก
ดูผู้ดีมึงดิเห็นปะ
กูไม่เห็นเลยเนี่ย
เอาละครับตอนนี้เราเจอคนใจแข็งนะฮะ
โอ้คนนี้ใจแข็งจริงๆว่ะ
ตอนนี้
อะไรเนี่ย
เหี้ย
มาปิดรายการไปเลย
ก็โอเคเราปิด
โอ
โอ้โห
เค
รายการ
ให้หลังอ่าน
กูล็อกกว่าลูกกอกอีก
แสดง โอ้โห
เฮีย
โอ้ย
นี่ คนนี้นี่ครับล็อกกว่าลูกกอกอีกนะครับวันนี้
ชอบมึงที่ฝ่ายมึงใจแข็งยังไงฮะ
คนนี้ใจแข็งนะครับ
ที่เยอะ ใครแข็งที่ฝ่ายมึง
โอ้โห เอามาตัดละคน
เอ้
ต้องติดตาม
ไปแล้วเนี่ยดูตาดูตา
ผมโดนลูกกอกป่ะวันนี้ผมโดนลูกกอกป่ะ
นี่ตาเดินแล้ว มีครับตู้ไปครับ
อะไรลูกกอกอะไรเนี่ย
พี่เขาเห็นลูกกอกนะ
หรอ
เฮ้ยขอลูกกอก
พี่เห็นลูกกอกปะ เห็นปะล่ะเชื่อกูยังไงฮะไปไหนแล้ว
ไอ้ฮามานี่ดิ
อาร์ตมาดิ
ไอ้ฮาร์ดมึงจะรีบ
มึงถามพี่เขาพี่เห็นลูกกอกปะ
กินข้าวไอ้ฮาร์ด
มาจดเลยคนเดียวเลย
อะไร
ขอเอาตัวเองคนเดียวจด
มาจดรายการอาหารเลยพี่เห็นลูกกอกไหม
จดอะไรครับ
มาละ
อะไรอะมาหลอกวะ
ถึงมาถามหมอหมอเห็นลูกกอกป่ะ
อะไร ลูกกอกที่อะไรเนี่ย อะไรติดตามกูด้วย
เห็นแล้วล่ะเห็นลูกกอกยัง
อะไรไม่เห็นนะ
เหี้ย
ลูกกอกอะไร
ก็ไม่เห็นไงมึงสาย
เพราะ คนอื่นมาอาจจะเห็น
แหมพี่ใจแข็งผมชอบไอ้ชนแก้วหน่อยเว้ย
แซวใจแข็งพี่
ไปชนแก้วเว้ย
ชนบุรีดิ
เยี่ยมึงโคตรเฟี้ยวเลยกูชอบมึงนี้
เชิญไปดิ
นั่นมีคนแย่งกินน้ำกู
ลูกกอก
เฮีย
เยอะ เริ่มรู้สึกแล้วฮะ เห็นลูกกอกป่ะครับ
ลูกกอกอะไรวะ ลูกตาลูกตากินไหน
พุทรากินได้นะ
ปิด
ไอ้หันวาง
บนหัวเปล่าพี่บนหัวเปล่า
พ่อเขาเห็น
ตามมาได้ไง
พ่อเขา
พี่ด่าพ่อ
ซาตานมาได้ไง
พ่อพี่รุ่นแก่
มึงเห็นกันหมดแล้วอ่ะมันหมดแรงแล้ว มันไม่เข้ามาในขวดแล้วมันกิ้งไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย เห็นลูกกอกวะ
ไม่เห็น ลูกกอกอะไรอ้าววางไปแหละ โทรก็ไม่รับอะไรก็ไม่รู้
ทำไมวะ
ไม่รู้สงสัยเที่ยวอยู่
เออ
แสบตาแสบตา
แสบตาวะ
แสบตาพี่
ฮะ
ผัดกะเพราแล้วขนาดนั้นไม่แสบตาได้ไง
ชาวล็อกเนี่ย
เออล็อกเอาเยาะ ล็อกปลาต้มไอ้เหี้ย
เฮียฮะข้างหลังมึงเท่งว่าหันหน้ามาหน่อยดิ
แม็ก
เออ
อึ๊บ
เออ โอ้ได้วะหน้ามันโคตรฟินเลยนะเว้ย
ไอ้ลูกกอกนั่น
จับหัวดิจับหัวลูกกอก
ไปเดินตามมา
ไหนลูกกอก
เดินตามมา
แถวนี้มีห้องน้ำ
เดินตามมา
ผมขี่กลางถนนเลยนี่เอาปั๊มป้ายหน้าด้วย
เออบายหน้ามาเลย
มึงว่ารถคันไหนอ่ะที่กระจกส่องแล้วเห็นลูกกอกคนเดียวมันกระจกรถคันไหน
มันไม่มีสัก
พี่ว่าคันไหนเออว่าคันไหนว่า
คันมึงเลยคันมึงคันไหน
ว่ามึงเห็น คันกูไปหนึ่งคันข้างเนี่ย
ไหนอ่ะ
เอา
รถกูเนี่ย
ไหน
เฮ้ยเอารถนี้ดีกว่าเนี่ยรถคันนี้ดีกว่ารถที่เขาเนี่ย 282เนี่ยเออ
คันนี้ใช่ไหม เนี่ย
เดินไปส่องหน้ากระจก
รถผมเนี่ย
เห็นลูกกอกวะ
ลูกกอก
เป็นไง กูว่าอะไรกูเช็ดไม่ออกสักทีอ่ะ
เออไงลูกกอก เห็นไหมลูกกอกอ่ะ
กอกดำเลยนะไอ้สัตว์
ครับ
พวกเราอมตะนคร
นักชอนนะครับวันนี้เราก็มีอีกหนึ่งคนนะฮะที่จะมาลองดีดฝานะ
ก็
ดีดฝาเราจะทดลองว่าเขา
เมา
สมองดีไหม
เมาหรือไม่เมาครับ
เมาหรือไม่เมาแล้วกัน
ลองไปดูครับ
ลองไปดูกัน
เนียนจีบอ
จีบอเลยครับ
นั่งก่อนครับ แรกๆดีดอย่างนี้นะเดี๋ยวสาธิตก่อนดีดอย่างนี้ปุ๊บดีดให้มันล้มพอ
เบาๆ
แรกๆดีดก่อน ดีดก่อนเบาๆไม่ต้องดีดแรง แสดงว่าไม่เมา
เฮ้ย
ให้อีกทีนึงให้อีกทีนึง
แสดงว่าไม่เมาครับอย่างนี้
โอ้ยเดี๋ยวดิ
ให้อีกทีนึง
แต่เขาจะเมานะ
เอางี้นะกูเดี๋ยวกูปิดพี่เบียร์ปิดตาข้างนี้มันเป็น
เดี๋ยวมันจะมีความเมา
ปิดตาข้างนี้ข้างนี้ใช่ป่ะ
ข้างไหน
ข้างไหน เฮ้ยเดี๋ยวกูปิดเองไงมึงข้างไหน
ไอ้มดปิดไอ้
ข้างไหนที่เป็นแผล
เบียร์
ข้างไหนมึงถนัด
ข้างซ้ายข้างซ้าย
ปิดได้ข้างนี้ข้างเดียวข้างนี้
ข้างไหนที่เป็นแผล
ข้างขวา
ข้างนั้นเป็นตากุ้งยิง
ข้างซ้าย
ข้างซ้ายเป็นแผลป่ะเอาปิดข้างเดียวก่อนข้างขวา
ดู
ปิดดูดีดดิ
แม่นที่ผาย
อีกทีนึงอีกทีนึงครับปิดไม้ปิด
เฮ้ยมึงวางฝาดีๆ
หยิบถอยหลังมาหน่อยก็ได้พี่
วางฝาถอยหลังหน่อย
ดีดแปะมาอีกทีนึง
เฮ้ย นี่
ไอสัตว์นี่เรื่องเมา
ความเมานะความเมานะ เมาแล้ว
เหี้ย
เนี่ยลูก
ดีดแล้วไม่โดนนะ
ไอ้ดีที
อ่ะดีที
อันนี้โดนเลยบุ๊ก
โอ้ย
เมา จำเนียงชี้ป้อเมานะครับจำเนียงชี้ป้อเมา
อีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึง
ถ้าอันนี้ไม่โดนนะ
ดู จำเนียน
เอางี้เอาให้มันเห็นสองตา
จำเนียนไอ้เหี้ยเลยไม่โดนแล้ว
พี่เบียร์เอาให้เห็นสองตาจะปิดแก้มหันแก้มอย่างงี้มึงหันหน้าอย่างงี้ หันหน้าอย่างงี้แล้วมึงเล็งไว้เล็งรอไว้ก่อนเล็งรอไว้
โอ้ใช่เลยใช่เลยตรงนี้ใช่เลย
อย่าเพิ่งนะ เฮ้ยไม่ใช่ปิดแก้มพี่ปิดแก้มอย่างงี้แล้วมึงเล็งรอหันไป
แล้วถ้าขวดล้มไปเลยไหม
เนี่ยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนลบแสดงว่ามึงเมาจัด
โอ้โห
เอาแค่ฝามึงหันไปหันเอามือเล็งก่อนเอามือเล็งก่อนแล้วหันไป
โอ้ได้เลยได้เลย
โอเค
อ่ะ
อ่ะได้ดี
โอ้โห
เฮีย
กูบอกแล้วกูเล้งกูเล้ง
โอ้โห แสดง
อ่ะจบ
มาเพิ่ง
จบ จบละครับจบละครับ
อีก
จบแล้วจบแล้ว
เอาตรงนี้อะไร
ทีนึงให้ไกลๆหน่อย
อีกทีนึง
อันนี้เหรอลูกกอกอ่ะ
ไม่ใช่ลูกกอกลูกกอกมึงดูไม่ได้ลูกกอกมันไม่มีขวดเบียร์อีกทีนึงอีกทีนึงอ่ะพี่เบียร์ปิดใหม่อีกทีนึง
ไม่ใช่ลูกกอกอันนี้คือวัดมึงเมาไหมเมา อ่ะ
แก้มด้านนี้อย่าโดนตามมันด้านนี้นะ
ให้เล็งไกลๆหน่อยไกลๆกับมันหน่อย
เฮ้ย
เอาใกล้ๆหน่อยอ่ะ ใกล้ๆหน่อย เอาให้สุดมือเอายื่นให้ได้สุดมือ
ไกลๆดิ
ไอ้เหี้ยคนจับก็เมาอ่ะ
โอ้ยไกลเกิน
นะเย็บมาเย็บมาเย็บมาอ่ะ
เฮ้ยเพิ่งปิดตาก่อน
อ่า
อะไรยัง
อ่ะเล็ง
เด็ด
ไอ้กูลืมตาได้ไหม
อ่ะมองทางตานั้นนะตานี้กูปิด
มองได้ข้างเดียว
มองได้ข้างนี้ข้างเดียว
โอ้
แนะนำตัวจบรายการแล้วจบรายการ
จบรายการ
สวัสดีครับวันนี้ใครนะครับ
จำเนียนชีวอ
ได้เป็น
อนุมานทยานฟ้านะ
จักรเลนดาวไลน์แล้วก็ได้ทำการดีดฝาไปเรียบร้อย
แสดงว่าเมาไม่เมาก็ครึ่งๆนะคนนี้ครึ่งๆโอเคแล้วก็จบรายงานเพียงเท่านี้
งาม
เย้
ชื่นใจ ถามเขาว่าจำเนียนชิปะเมาไม่เมานะฮะวันนี้ เมาไม่เมา
เมาบ้างว่ามึงเมาป่ะ
ไม่เมาเมา
ไม่เมาเมาเดี๋ยวไปถามเขาดูครับ
ตามไปกล้องตามไป
ถามว่าอะไรนะ
ถามบอกพี่ครับผมเมาหรือเปล่าครับ
ผมเมาไม่เมาครับ
ป้าครับพี่ผมเมาไหมครับ
ตัวเองยังไม่รู้ตัวเอง
เออตัวเองไม่รู้ตัวเองเลย
ป้าลองพูดเลยเมาไม่เมา
ป้าพูดเลยครับผมเมาไม่เมา
นี่ถามน้องก็ได้เนี่ยน้องก็ต้องสนใจอยู่
น้อง
น้องครับพี่เมาไม่เมาครับ ไม่เมาชีบอ
วันนี้นะครับเราจะมาถามจำเนียงชีป้านะครับให้ไปถามร้านค้านะว่าจำเนียงชีป้านี่เมาหรือเปล่านะครับไปกันเลยครับวันนี้
ทำไมหน้าไปอย่างนั้นนะ
คนนี้เมาป่ะครับ
ป้าผมเมาไหม
ถาม
ฮะ
หน้าผมเมาไหม
เมาไหม
ไม่เมา
ไม่เมาเหรอโอ้โห เมา
เขาบอกไม่เมา
มันโดนอย่างเงี้ยเมาวะ
เมาไหมว่า
ไปโดนอะไรล่ะ
ป้าห่าอะไรพี่ไอ้ห่า
พี่
พี่
ปลาก็ได้
นี่โหสวยขนาดนี้ถามพี่
ถามอีกทีถามอีกที
ถามพี่เขาอีกทีหนึ่ง
ถามป้าคนนี้
เอามันแยกกันเป็นป้าแล้ว
ไปถามเขาดิ
เอาไปถามพี่เขา
พี่ผมเมาไหม
มันไม่รู้มันไม่รู้มันไม่รู้จริงๆ
ไม่เมา
จริงจริงครับ
เมาปะ
พี่ผมเมาปะ
เมาไหม
เมาเจ๊ก็บอกว่าเมา
มันไม่รู้เลย
เมาคือตาน่ะ
มันไม่รู้เลยว่าโดนอะไรไม่รู้
เหรอ
เพื่อนเขา
แกหรือเปล่า
แต่งหน้าให้ เพื่อนแต่งหน้าให้
มันเมาอยู่แล้ว
เฮ้ยมันเมา
วันนี้จะเฉลยนะครับว่าจำเนียงชีป้อเมาไม่เมานะครับไป
อันนี้
นั่นแหละ
อันนี้
มันต้องมีอะไร
หนึ่งสอง
โอ้ย กูว่าแล้ว ตอนขี่รถมานะหน้ากูดำๆกูไอ้เหี้ยวิญญาณเปล่า ไอ้เหี้ยหน้ากูเปล่าวะ ว่าแล้วกูจับโทรศัพท์
ขวานฟ้าหน้าดำ
ป้าคนนั้นก็บอกมันแต่งหน้ามา
มึงว่ามึงเมาไหม
กูแต่งตรงไหนไอ้เหี้ยกูไม่ได้แต่งเลย
มึงว่าเมาไหมมึงว่ามึงเมาไหม
กูว่ากูดำปิดเลย
ขวานฟ้าหน้าดำ
หน้าดำจีบอ ตอนไหนวะ โอ้โหมือมึงนี่กูรู้เลย ดำ ไม่เมาแต่หน้าดำตอนไหนก็ไม่รู้
จบรายการจบ